ทันทีที่คว้าปริญญาตรีด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดบรูคส์นางเอกลูกครึ่งไทยสวีเดนปูปรายา
ว่าจะเก็บไว้ที่ว่าจะมีใครมาบ้าง เป็นร่างของเชลดอนอย่างเงี้ย
ก็เหินฟ้ากลับจากอังกฤษมาลุยถ่ายละครทีเดียว2 เรื่องรวดจนโรคประจำตัวทั้งไมเกรนและโรคกระเพาะกำเริบแต่เจ้าตัวก็ไม่คิดจะหยุดพักงานเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
ก็จะมีร่างเชลดอนมานั่งแก้หรือไม่ก็ปริ้นออกมาแล้วมานั่งไฮไลท์ อ่ะ ทีมงานครับ
เป็นนักแสดงเป็นอะไรที่ เราโชคดีมากอะเราบ่นไม่ได้ว่าเราเหนื่อยหรือเราบ่นไม่เพราะตอนเด็กๆปูเคยฝันว่าปูจะรวยวันหนึ่งแล้วมีคนแต่งหน้าแต่งตัวให้ก็นี่ไงได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าอาชีพเราง่ายไปถึงกองก็มีคนแต่งหน้าทำผมให้ มีคนเอาอาหารให้เราทานเรามีหน้าที่เดียวจำบท ถามว่าเหนื่อยไหมก็ อย่าพูดดีกว่าว่าเหนื่อย
แถมงานนี้สาวแรงรักเรียนยังเผยอีกว่ากำลังเตรียมตัวเรียนต่อปริญญาโทผ่านอินเทอร์เน็ตทางด้านประวัติศาสตร์ศิลป์ในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยล่ะค่ะ
ปูไม่ค่อยเจอคนนอกจากคนในวงการบันเทิงและรู้สึกว่าชีวิตปูขาดมุมที่ ได้พูดคุยถึงสิ่งรอบโลกเรื่องอื่นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับวงการบันเทิงแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดตัวเองได้เรียนโทมันอยู่ จริงๆปูอยู่เมืองไทยปูเหงามากนะคะปูไม่ค่อยได้ทำอะไรอ่ะพอได้เรียนโทมันได้มีอะไรทำ
แหมมุ่งแต่เรียนกับทำงานแบบนี้ระวังหนุ่มคนสนิทอย่างโน้ตวิเศษเขาจะน้อยใจเอานะจ๊ะ